การขอเบิกเงิน กระบวนการนี้จะเป็นการขอเบิกเงินที่ไม่ผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างค่ะ โดยขั้นตอนจะแบ่งเป็นกรณีดังนี้ค่ะ จ่ายเงินผู้รับเงินคนเดียว โดยไม่แจ้งค่าใช้จ่ายรายคน จ่ายเงินผู้รับเงินคนเดียว แต่ต้องแจ้งค่าใช้จ่ายรายคน จ่ายเงินให้กับผู้รับเงินหลายคน จ่ายเงินให้กับผู้รับเงินหลายคน และต้องแจ้งค่าใช้จ่ายรายคน และการขอเบิกเงินโดยมีการรายงานขอความเห็นชอบค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่กรณีจ่ายเงินผู้รับเงินคนเดียว โดยไม่แจ้งค่าใช้จ่ายรายคนค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอระบบ ฝั่งซ้ายมือจะมีแท็บเมนู ให้เลือกเมนู อี เอส เอส ค่ะ กดที่เมนู อี เอส เอส และให้เลือกเมนูขอเบิกเงิน เมื่อเข้ามาที่เมนูจะมีแท็บอยู่ระหว่างดำเนินการ ซึ่งเป็นแท็บที่อยู่ระหว่างการคีย์ข้อมูลค่ะ และเป็นแท็บเสร็จสิ้นที่เป็นข้อมูลที่ได้รับการอนุมัติแล้วค่ะ ผู้ใช้สามารถค้นหารายการได้จากช่องค้นหาตาม field ที่กำหนดได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่การกดปุ่มเพิ่มรายการ ก่อนการเพิ่มข้อมูลเรามาทำความเข้าใจกับหน้าจอก่อนนะคะ ข้อมูลระดับ Header เป็นข้อมูลหลักเช่น โครงการใบขออนุมัติดำเนินงานเจ้าหนี้ ข้อมูลระดับลายเป็นรายละเอียดของงานเช่นกิจกรรม รายละเอียดค่าใช้จ่าย และจำนวนเงินค่ะ เริ่มต้นที่การเพิ่มข้อมูลระดับ Header ค่ะ โดย field สีน้ำเงินที่มีดอกจันจะเป็น field ที่บังคับระบุ โดยให้เลือกวันที่ปีงบประมาณ และมาค้นหาโครงการตามแผนงบประมาณนะคะ โดยกดที่แว่นขยายและค้นหาโครงการตามแผนค่ะ และค้นหาใบขออนุมัติดำเนินงาน ซึ่งใบขออนุมัติดำเนินงานจะสามารถนำมาอ้างอิงสำหรับการขอเบิก โดยผู้ใช้จะสามารถเลือกได้ตามสิทธิ์ของโครงการนั้นๆค่ะ จากนั้นมาเลือกที่ประเภทเจ้าหนี้ ซึ่งประเภทเจ้าหนี้จะมีให้เลือกเป็นพนักงานและเจ้าหนี้บุคคลภายนอก และมาเลือกรายละเอียดของเจ้าหนี้นะคะ โดยเจ้าหนี้จะกรองตามประเภทที่เลือกไว้ก่อนหน้าค่ะ และให้มาระบุคำอธิบายรายการขอเบิกเงินค่ะ เมื่อระบุเรียบร้อยแล้วให้มาเพิ่มรายการในระดับลายค่ะ โดยการกดปุ่มเพิ่มรายการ โดยจะมีแถบรหัสกิจกรรมประเภทรายจ่ายแสดงขึ้นมาค่ะ ให้เลือกรหัสกิจกรรมภายใต้โครงการ เลือกรายละเอียดค่าใช้จ่าย โดยเลือกตามฐาน master ของระบบค่ะ ตัวอย่างเป็นค่าลงทะเบียนฝึกอบรมนะคะ โดยคำอธิบายจะดึงมาจากรหัสค่าใช้จ่ายที่กำหนดตาม master ของข้อมูลในระบบค่ะ และมาระบุจำนวนเงินที่ต้องการขอเบิกค่ะ โดยประเภทรายจ่ายจะผูกกับฐานข้อมูลรายละเอียดค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่ง User สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ กดปุ่มบันทึกข้อมูลระบบจะ running เอกสารและบันทึกเอกสารตามลำดับให้ค่ะ หากผู้ใช้ไม่ต้องการทำรายการต่อ ให้กดที่ปุ่มยกเลิกรายการ เอกสารนี้จะถูกยกเลิกค่ะ จากนั้นให้ไปที่แท็บผู้รับเงิน ข้อมูลของผู้รับเงินจะดึงมาจากรายการเจ้าหนี้ที่เลือกในระดับ Header จะมีรายละเอียดของบัญชีผู้รับเงิน และบัญชีเงินฝากธนาคารค่ะ ก่อนการส่งอนุมัติสามารถตรวจสอบงบประมาณก่อนได้ โดยข้อมูลจะดึงใบขออนุมัติดำเนินงาน โดยจะแสดงงบประมาณที่ขออนุมัติดำเนินงานตามประเภทรายจ่าย งบที่ใช้แล้ว แล้วก็งบประมาณคงเหลือค่ะ การพิมพ์เอกสารใบขอเบิกเงินค่ะ ใบขออนุมัติเบิกเงินจะแสดงรายการตาม field ที่ได้มีการบันทึกนะคะ โดยรายละเอียดของลายเซ็นจะแสดงก็ต่อเมื่อมีการกดส่งอนุมัติแล้วค่ะ กรณีการจ่ายเงินผู้รับเงินคนเดียวและต้องการแจ้งค่าใช้จ่ายรายคนค่ะ โดยเริ่มต้นที่ระบุข้อมูลวันที่ปีงบประมาณ โครงการและใบขออนุมัติดำเนินงาน และมาเลือกประเภทเจ้าหนี้และรายการเจ้าหนี้ค่ะ และให้มาเลือก checkbox ที่แจกแจงค่าใช้จ่ายรายคน จากนั้นให้ระบุคำอธิบายรายการ และการเพิ่มรายการให้มาเพิ่มที่แจ้งค่าใช้จ่ายรายคนก่อน โดยมากดปุ่มเพิ่มรายการด้านล่างนะคะ โดยจะมีแถบลายของรายการเจ้าหนี้ให้เลือก ผู้ใช้จะต้องมาเลือกประเภทเจ้าหนี้ที่ต้องการ โดยประเภทเจ้าหนี้จะมีสองประเภทให้เลือกคือพนักงานและบุคคลภายนอกค่ะ พอเลือกรายการเจ้าหนี้ระบบจะกรองข้อมูลตามประเภทเจ้าหนี้ที่เลือกนะคะ ตามตัวอย่างจะเป็นพนักงานค่ะ เมื่อเลือกรายการเจ้าหนี้แล้ว ทางด้านขวามือจะมีปุ่มเพิ่ม ให้เพิ่มรายการค่าใช้จ่ายที่อยู่ภายใต้ของเจ้าหนี้รายนั้นนะคะ โดยเลือกรหัสกิจกรรมภายใต้โครงการที่อยู่ระดับ header แล้วก็มาค้นหารายละเอียดค่าใช้จ่ายนะคะ เช่นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่างๆ พวกค่าลงทะเบียน ค่าพาหนะนะคะ ตามตัวอย่างจะเป็นค่าลงทะเบียนค่ะ คำอธิบายก็จะเป็นไปตามฐานของรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะคะ เสร็จแล้วก็มาระบุจำนวนเงิน ประเภทรายจ่ายก็จะผูกกับรายละเอียดค่าใช้จ่าย ซึ่งก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ การแจ้งค่าใช้จ่ายก็สามารถเพิ่มรายการของค่าใช้จ่ายได้อีกนะคะ ก็ให้เลือกเหมือนเดิมเลย ก็จะมีเลือกกิจกรรมประเภทรายจ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ ระบุจำนวนเงิน ก็จะแสดงค่าใช้จ่ายที่อยู่ภายใต้ของเจ้าหนี้รายนั้นๆค่ะ และเพิ่มข้อมูลเจ้าหนี้อีกรายก็ให้มากดปุ่มเพิ่มรายการด้านล่างนะคะ ก็จะแสดงแถบข้อมูลของรายการเจ้าหนี้ ให้มาเลือกรายละเอียดของเจ้าหนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มากดปุ่มเพิ่มด้านขวามือนะคะ ก็จะมีรายละเอียดของการแสดงของค่าใช้จ่ายที่ต้องระบุเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ ยอดจะรวมยอดตามเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็ให้มาดูที่แท็บผู้รับเงินนะคะ ผู้รับเงินอันนี้จะมีผู้รับเงินเพียงรายเดียวนะคะ แต่ว่าการแจ้งรายการจะเป็นแจ้งค่าใช้จ่ายรายคน แท็บทั่วไปก็จะสรุปยอดของค่าใช้จ่ายในแต่ละรายการนะคะ ยอดของค่าใช้จ่ายรวมในแท็บทั่วไป ก็จะเท่ากับแท็บผู้รับเงิน แล้วก็แท็บค่าใช้จ่ายรายคนค่ะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกข้อมูลนะคะ ระบบก็จะ running เอกสาร แล้วก็จะ generate เลขที่เอกสารให้นะคะ การแจ้งค่าใช้จ่ายรายคน เราก็สามารถกดพิมพ์เอกสารใบขออนุมัติเบิกเงินก่อนได้นะคะ รายการก็จะแสดงผู้รับเงิน กรณีเคสนี้จะเป็นผู้รับเงินหนึ่งราย เอกสารก็จะแสดงผู้รับเงินหนึ่งรายนะคะ แล้วก็จะแจกแจงค่าใช้จ่ายรายคน ซึ่งกรณีนี้อาจจะเป็นการสำรองจ่ายไปก่อนโดยคนคนเดียว แต่มีการแจกแจงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องรายคนได้ค่ะ กรณีการจ่ายเงินให้ผู้รับเงินหลายคน เริ่มต้นในการกรอกข้อมูลระดับ Header โดยเลือกวันที่ปีงบประมาณ โครงการ และใบขออนุมัติดำเนินงาน เสร็จแล้วก็มาเลือกประเภทเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกรายการเจ้าหนี้นะคะ ตัวอย่างนี้จะเป็นการรับเงินหลายคน โดยยกตัวอย่างของการจ่ายค่าเบี้ยประชุมนะคะ ในการจ่ายครั้งหนึ่งอาจจะมีผู้รับเงินหลายคนได้นะคะ ในการเลือกผู้จัดจำหน่ายเราจะเลือกเป็นเจ้าหนี้ค่าเบี้ยประชุมนะคะ และเลือก checkbox เป็น Alternative Payee สำหรับการจ่ายเงินให้หลายคนค่ะ ระบบจะมีแจ้งเตือนให้เลือกให้กดตกลงนะคะ เสร็จแล้วก็มาบันทึกรายละเอียดกรอกคำอธิบายรายการ ในการกรอกข้อมูลก็ให้มาที่แท็บทั่วไป แล้วก็เลือกรายละเอียดของกิจกรรม แล้วก็เลือกรายละเอียดของค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ค้นหาจากฐานข้อมูลของรายละเอียดค่าใช้จ่าย คำอธิบายก็จะดึงจากฐานข้อมูลของรายละเอียดค่าใช้จ่าย ส่วนประเภทรายจ่ายก็จะผูกกับฐานข้อมูลรายละเอียดค่าใช้จ่าย สามารถแก้ไขได้ค่ะ เสร็จแล้วมาระบุจำนวนเงินที่ต้องการขอเบิก การจ่ายเงินให้ผู้รับเงินหลายคนนะคะ เราจะต้องมาเพิ่มรายชื่อผู้รับเงินโดยกดปุ่มเพิ่มรายการด้านล่าง เลือกประเภทเจ้าหนี้และค้นหารายชื่อผู้รับเงินค่ะ ระบุจำนวนเงิน และหากต้องการเพิ่มจำนวนผู้รับเงินมากกว่าหนึ่งรายการ ก็ให้มากดที่ปุ่มเพิ่มรายการนะคะ สามารถเพิ่มรายชื่อผู้รับเงินหลายคนได้เลยค่ะ ในหน้าจอนี้ โดยข้อมูลก็จะแสดงเลขที่บัญชีของผู้รับเงินค่ะ กดปุ่มบันทึกข้อมูลค่ะ สามารถกลับไปตรวจสอบที่แท็บทั่วไป ก็จะสรุปเป็นข้อมูลของรายละเอียดค่าใช้จ่าย เป็นยอดรวมของการรับเงินนะคะ สามารถตรวจสอบงบประมาณได้ โดยข้อมูลจะดึงจากใบขออนุมัติดำเนินงาน แสดงข้อมูลงบประมาณตั้งต้นของใบอนุมัติดำเนินงาน แล้วก็งบประมาณคงเหลือค่ะ การดูเอกสารกดที่ปุ่มพิมพ์เอกสารจะได้ใบขออนุมัติเบิกเงิน ซึ่งจะแสดงรายละเอียดของผู้รับเงินตามจำนวนที่ได้มีการเพิ่มในแท็บผู้รับเงินนะคะ กรณีนี้การจ่ายเงินจะเข้าบัญชีผู้รับเงินแต่ละรายที่ได้มีการเพิ่มจะเป็นกรณีของ Alternative Payee ค่ะ กรณีจ่ายเงินให้กับผู้รับเงินหลายคนและแจ้งค่าใช้จ่ายรายคนค่ะ เริ่มต้นที่การบันทึกข้อมูลระดับ Header ปีงบประมาณ โครงการ ใบขออนุมัติดำเนินงานค่ะ และมาเลือกประเภทเจ้าหนี้นะคะ โดยประเภทเจ้าหนี้จะมีให้เลือกสองประเภทค่ะ และก็มาเลือกรายการเจ้าหนี้ กรณีนี้รับเงินหลายคนตัวอย่างจะเป็นค่าเบี้ยประชุมนะคะ ก็เลือกเจ้าหนี้ค่าเบี้ยประชุมค่ะ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาเลือก check box นะคะ จะมีให้เลือก Alternative Payee ให้ติ๊ก check box ที่ Alternative Payee ระบบจะมีการแจ้งเตือนให้กดตกลงค่ะ แล้วก็มาเลือกแจ้งค่าใช้จ่ายรายคนนะคะ จะมีแท็บแสดงขึ้นมาในระดับรายด้วยค่ะ กรอกคำอธิบายรายการให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาเริ่มต้นในการเพิ่มการแจ้งค่าใช้จ่ายรายคนก่อน โดยการกดปุ่มเพิ่มรายการด้านล่างค่ะ รายการเจ้าหนี้จะแสดงขึ้นโดยจะมีรายละเอียดค่าใช้จ่ายให้กรอกข้อมูลนะคะ โดยเลือกประเภทพนักงานหรือเจ้าหนี้บุคคลภายนอกตัวอย่างขอเลือกเป็นพนักงานค่ะ โดยรายการเจ้าหนี้จะกรองข้อมูลจากประเภทเจ้าหนี้ที่เลือกเป็นพนักงานค่ะ เมื่อเลือกรายการเจ้าหนี้แล้วแถบขวามือจะมีปุ่มให้เพิ่มรายการของค่าใช้จ่ายภายใต้เจ้าหนี้นะคะ ให้กดปุ่มเพิ่ม และมาเพิ่มค่าใช้จ่ายภายใต้เจ้าหนี้ค่ะ ก็จะมีให้เลือกเป็นกิจกรรม ภายใต้โครงการนะคะ แล้วก็มาเลือกรายละเอียดของค่าใช้จ่าย ค้นหารายละเอียดนะคะ ตามตัวอย่างจะขอให้เป็นค่าเบี้ยประชุมค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วก็มาระบุจำนวนเงินค่ะ ระบุจำนวนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประเภทรายจ่ายจะผูกกับรายละเอียดของค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าจะเพิ่มรายการของค่าใช้จ่ายอีกก็สามารถกดปุ่มเพิ่มด้านข้างได้นะคะ แล้วก็มาเลือกรายละเอียดกิจกรรมค่าใช้จ่าย แล้วก็ระบุจำนวนเงินได้ค่ะ รายการก็จะสรุปรวมยอดของเจ้าหนี้รายนั้นนะคะ หากต้องการเพิ่มเจ้าหนี้อีกก็กดปุ่มเพิ่มรายการด้านล่างนะคะ ก็จะมีประเภทเจ้าหนี้ให้เลือก แล้วก็มาเลือกรายการเจ้าหนี้ค่ะ เมื่อเพิ่มรายการเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเพิ่มรายการค่าใช้จ่ายภายใต้เจ้าหนี้นะคะ ก็มาที่ด้านขวาจะมีปุ่มเพิ่ม ก็กดเพิ่มรายการนะคะ ก็จะเริ่มดำเนินการเพิ่มค่าใช้จ่ายภายใต้เจ้าหนี้ได้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมก็จะเพิ่มกิจกรรมรายจ่าย แล้วก็ระบุจำนวนเงินนะคะ ก็สามารถเพิ่มเจ้าหนี้โดยการแจกแจงรายจ่ายรายคนค่ะ การเพิ่มรายการในกรณีนี้เราจะมาเพิ่มที่แท็บแจกแจงรายคนนะคะ ข้อมูลจะถูกซ้ำไปที่แท็บผู้รับเงินนะคะ ก็จะแสดงรายการผู้รับเงินมาให้ตามที่เราได้เลือกเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอเราไปที่แท็บทั่วไปก็จะมีการรวมยอดของค่าใช้จ่ายที่เราเลือก อันนี้เราจะมีเลือกเป็นค่าเบี้ยประชุมกับค่าพาหนะเดินทางนะคะ ผู้ใช้ก็สามารถแก้ไขคำอธิบายรายการได้ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ ระบบก็จะเจนเนเรตเลขที่เอกสารให้ ตรวจสอบงบประมาณก่อนนะคะ ก็จะดึงจากใบขออนุมัติดำเนินงาน วงเงินที่ขออนุมัติดำเนินงาน เงินที่ขอเบิกในครั้งนี้ งบประมาณคงเหลือค่ะ แบบฟอร์มเอกสารกดที่พิมพ์เอกสารก็จะได้ใบขออนุมัติเบิกเงิน กรณีนี้ก็จะมีผู้รับหลายคน แล้วก็แจกแจงค่าใช้จ่ายของผู้รับรายคนด้วยนะคะ ระบบก็แสดงเป็นรายละเอียดของผู้รับหลายคน แล้วก็รายละเอียดของการแจกแจงค่าใช้จ่ายแต่ละคนค่ะ กรณีการขอเบิกโดยมีรายงานขอความเห็นชอบค่ะ เริ่มต้นที่การเลือกข้อมูลในระดับ header นะคะ เลือกปีงบประมาณโครงการใบขออนุมัติดำเนินงาน เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเลือกประเภทเจ้าหนี้และค้นหารายละเอียดเจ้าหนี้นะคะ กรอกรายละเอียดคำอธิบายรายการ แล้วก็จะมี field ให้เลือกเป็นการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ให้ติ๊ก check box เป็นเลือกจัดซื้อจัดจ้างนะคะ จะมีแท็บในระดับไลน์ก็คือแท็บจัดซื้อจัดจ้างแสดงขึ้นมา เสร็จแล้วให้กดเพิ่มรายการนะคะ เราจะเพิ่มรายการที่แท็บทั่วไปก่อน โดยการเลือกรหัสกิจกรรมค่ะ แล้วก็เลือกค่าใช้จ่ายเติมอย่างจะเป็นของค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะซึ่งก็ไม่ได้ผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ก็จะมาใช้รายงานความเห็นชอบการซื้อจ้าง ซึ่งก็จะเป็นตามมาตราวหนึ่งหนึ่งเก้า หรือตาม เก้าสิบเจ็ด วรรคสองค่ะ สามารถเพิ่มรายการค่าใช้จ่ายได้ที่แท็บทั่วไปนะคะ ผู้รับเงินก็จะดึงมาจากฐานข้อมูลที่เราเลือกเจ้าหนี้ที่ header ค่ะ เลือกแท็บจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ให้กดปุ่มเพิ่มรายการด้านล่างขวามือ รายการจัดซื้อจัดจ้างก็จะแสดงเป็น pop-up หน้าต่างขึ้นมานะคะ ก็ให้ผู้ใช้ระบุข้อมูลการซื้อจ้างค่ะ ก็จะมาเลือกว่าเป็นประเภทการซื้อจ้างอะไรตามวหนึ่งหนึ่งเก้า หรือตาม เก้าสิบเจ็ด วรรคสองนะคะ ระบุรายการวัสดุหรือรายการพัสดุที่ต้องการซื้อจ้างนะคะ ถ้ามีการกำหนดราคากลางก็สามารถระบุใน field กำหนดราคากลางได้เลยค่ะ เหตุผลความจำเป็น แล้วก็วงเงินที่ต้องการซื้อจ้างนะคะ รายการที่บังคับระบุก็จะเป็น field สีน้ำเงินดอกจันค่ะ ต่อไปก็มาระบุข้อมูลของผู้ขายหรือผู้รับจ้างนะคะ จะมีประเภทเจ้าหนี้ให้เลือกตามฐานข้อมูลหรือว่าสามารถระบุเองได้นะคะ แล้วก็มาเลือกราคาที่เสนอนะคะ ถ้าเป็นรายเดียวก็สามารถติ๊ก check box เป็นผู้ชนะได้เลยค่ะ ระบุราคาที่ตกลงซื้อจ้างนะคะ ถ้ามีเอกสารสำหรับการอ้างอิงเช่นใบส่งของหรือใบเสร็จรับเงินก็สามารถระบุเลขที่เอกสารได้ค่ะ ต่อไปเป็นการเลือกข้อมูลผู้ตรวจรับพัสดุนะคะ ก็จะกรองข้อมูลจากฐานพนักงานหรือจะเป็นเจ้าหนี้บุคคลภายนอกนะคะ สามารถเลือกได้จากฐานข้อมูลของมจพได้เลยค่ะ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดปุ่มยืนยันข้อมูลค่ะ และมาบันทึกที่ปุ่มบันทึกข้อมูลที่หน้าจอหลักนะคะ ระบบจะรันเลขที่เอกสารและบันทึกข้อมูลให้ค่ะ ก่อนส่งอนุมัติก็สามารถมากดตรวจสอบงบประมาณได้นะคะ การตรวจสอบงบประมาณจะดึงใบขออนุมัติดำเนินงานมาแสดง เป็นงบประมาณที่ขออนุมัติ งบประมาณที่ใช้ในครั้งนี้และงบประมาณคงเหลือค่ะ และสามารถกดพิมพ์เอกสารก่อนส่งอนุมัติได้ จะได้เป็นใบขออนุมัติเบิกเงิน โดยจะแสดงรายการการขอเบิกเงิน โดยลายเซ็นผู้จัดทำจะแสดงเมื่อมีการกดส่งอนุมัติค่ะ และมีเอกสารรายงานขอความเห็นชอบการซื้อจ้างนะคะ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังข้อ เจ็ดสิบเก้า วรรคสองและหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยวหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ การอัปโหลดไฟล์เอกสาร ทุกรายการเมนูจะมีแท็บเมนูอัปโหลดไฟล์ค่ะ ผู้ใช้สามารถเลือกอัปโหลดไฟล์ และเลื่อนมาที่แท็บด้านขวาจะมีปุ่มให้อัปโหลดไฟล์ค่ะ เมื่อกดปุ่มอัปโหลดไฟล์สามารถเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของท่านได้เลยนะคะ เลือกไฟล์ที่ต้องการอัปโหลดค่ะ แล้วกด Open เมื่อเลือกไฟล์แล้วให้กดที่อัปโหลดนะคะ ไฟล์ที่อัปโหลดจะแสดงที่หน้าจอเมนูค่ะ เมื่อเลื่อนไปทางขวาจะเห็นไอคอน สามารถดูเอกสารที่อัปโหลดได้ หรือจะดาวน์โหลดเอกสาร หรือจะลบเอกสารที่อัปโหลดไฟล์ได้ค่ะ กรณีการเรียกคืนเอกสาร ผู้ใช้สามารถเรียกคืนเอกสารกลับมาแก้ไขได้นะคะ โดยเงื่อนไขผู้อนุมัติลำดับสุดท้ายจะต้องยังไม่กดอนุมัติรายการค่ะ โดยมากดที่ปุ่มเรียกคืนเอกสารค่ะ จะเกิดแท็บให้สามารถกดแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ เมื่อเราตรวจสอบประวัติการอนุมัตินะคะ จะมีรายละเอียดของการเรียกคืนเอกสารที่ประวัติการอนุมัติค่ะ การส่งอนุมัติ Workflow กดที่ปุ่มส่งอนุมัติค่ะ การส่งอนุมัติระบบจะ default เป็นค่ากำหนดเองค่ะ ตำแหน่งระบบจะ default จากฐานข้อมูลมาให้นะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ค่ะ ส่วนผู้อนุมัติระบบจะจำค่าที่ User เคยเลือกไว้ครั้งก่อนนะคะ อันนี้ก็สามารถแก้ไขลบเพิ่มผู้อนุมัติได้ โดยการกดปุ่มเพิ่มข้อมูลค่ะ เลือกผู้ใช้จากข้อมูลฐานพนักงานในระบบค่ะ โดยการเลือกผู้อนุมัติลำดับสุดท้าย ผู้ใช้จะต้องสังเกตวงเงินของผู้อนุมัติด้วยนะคะ จะต้องเป็นผู้มีอำนาจตามวงเงินอนุมัติค่ะ กดปุ่มส่งอนุมัติให้ผู้อนุมัติรายการค่ะ สามารถตรวจสอบประวัติการอนุมัติได้นะคะ เมื่อตรวจสอบประวัติการอนุมัติจะเห็นสถานะและความเห็นของการส่งอนุมัติค่ะ หากได้รับการอนุมัติแล้ว สถานะการส่งอนุมัติจะเป็นอนุมัติค่ะ หากผู้อนุมัติมีความเห็นจะมีรายละเอียดของความเห็นแสดงด้วยค่ะ การดู Document Flow ผู้ใช้สามารถกดปุ่ม Document Flow เพื่อทำการติดตามตรวจสอบเอกสารในขั้นตอนก่อนหน้าได้ค่ะ และยังกดดูเอกสารในขั้นตอนก่อนหน้าได้ เช่นใบขออนุมัติดำเนินงาน ใบขอเบิกเงิน หรือการแจ้งความประสงค์ ทำให้ผู้ใช้สามารถลำดับขั้นตอนของการเดินเอกสารในขั้นตอนก่อนหน้าได้ค่ะ Document Flow จึงมีประโยชน์ในการติดตามขั้นตอนของกระบวนการในการดำเนินเอกสารต่างๆของระบบ ERP ค่ะ